สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนครับผม อืม คลิปนี้มาดูที่ป่าข้าวครับ อืม มาพูดคุยนะเนาะเรื่องการใส่ปุ๋ยข้าวใส่ปุ๋ยรับรวงเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เดือนกันยาแล้วเนาะ อืม อันนี้พูดถึงข้าวไวแสงนะพี่น้องข้าวไอ้มะลิร้อยห้าแหละข้าวนาปีเนาะ อืม ไอ้สูตรไอ้ใส่ปุ๋ยเม็ดดกรวงดกของผมนะพี่น้อง อันนี้พูดถึงสูตรของผมนะ อืม คือผมจะทำแบบนี้นะพี่น้อง คือผมจะใส่ ประมาณวันที่สิบห้ากันยาพี่น้องสิบห้ากันยาของทุกปี อืม คือ การใส่ปุ๋ยข้าวเนี่ยพี่น้อง คือถ้าเราใส่ไม่ถูกช่วง ใส่ช้าเกินไปก็ไม่ดีนะพี่น้อง ใส่เร็วเกินไปก็ไม่ดี อืม มันมันคือต้องมีช่วงเวลาของมันนะพี่น้อง อืมมันมันเขาเรียกว่ายังไงล่ะ เขาเรียกว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมอ่ะเนาะอืมช่วงเวลาที่มันสร้างรวงนะพี่น้อง อืม คือข้าวอันนี้ อันนี้ข้าวนาปีข้าวไวแสงคือมันแสงดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวกำหนดนะพี่น้อง คือว่าช่วงไหนที่มัน จะสร้างเม็ดสร้างลำต้นสร้างอะไรพวกเนี้ยคือแสงเป็นตัวกำหนดอ่ะ อืม และอีกอันหนึ่งคือข้าวมันจะไม่เหมือนพืชชนิดอื่นนะพี่น้อง คือข้าวนี่มันมันสร้างเม็ดจากข้างในลำต้นนะพี่น้อง สังเกตไหมพี่น้องเวลามันพุ่งออกมาอ้าวมันเป็นเม็ด ขาวออกมาแล้วแม่นบ่ มันไม่เหมือนพวกมะม่วง ไม่เหมือนพวกผลไม้อะไรมะม่วงไอ้ทุลงทุเรียนอะไรพวกนี้เด้ไม่เหมือนมะพงมะพร้าวอะไรพวกนี้เด้ ไอ้เหมือนมะม่วงมันก็ออกดอกข้างนอกแล้วมันค่อยมาโตเม็ดข้างนอกเนาะแต่ข้าวนี่มันมันสร้างรวงข้างในลำต้นน่ะ จนมันจนมันเม็ดมันครบหมดแล้วมันถึงได้โผล่ออกมาข้างนอก อืมเพราะฉะนั้นในการใส่ปุ๋ยนี่ก็พี่น้องพี่น้องก็เลือกดูเอาแล้วกัน อืมแต่ที่ผมแนะนำก็คือ ใส่ให้ถูกช่วงเวลาพี่น้อง อืม และอีกอันหนึ่งพี่น้องไอ พี่น้องต้องไอ เว้นระยะนะพี่น้อง ระหว่างใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้ายใช่ไหม ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยรับรวง เราต้องเว้นก่อนหน้านี้ไปหนึ่งเดือนนะพี่น้อง สมมุติว่าเราจะใส่วันที่สิบห้ากันยาใช่ไหม สิบห้ากันยาแล้วก็ย้อนหลังไปสิบห้าสิงหาใช่ไหม ช่วงช่วงเนี้ยหนึ่งเดือนเนี่ยสิบห้ากันยาถึงสิบห้าสิงหาช่วงเนี้ย พี่น้องไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยแซมเลย ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยแซมเด็ดขาดเลย อืม ถึงข้าวมันเหลืองก็ปล่อยให้มันเหลืองเลย อืม คือ คือต้องให้มีช่วงเวลาที่มันให้มันให้มันอยากให้มันหิวอ่ะพี่น้อง ให้มันกระหายปุ๋ยนะให้มันต้องการน่ะ ให้มันต้องการปุ๋ยอ่ะ อืม ไม่ต้องไปใส่เสริม คือสมมุติเราใส่ ครั้งสุดท้ายวันที่สิบสี่สิงหาใช่ไหมพี่น้อง เราก็ปล่อยทิ้งยาวไปเลย พอปลายปลายสิงหาต้นต้นกันยาช่วงนี้ข้าวมันก็เหลืองแล้วใช่ไหม ข้าวมันเหลือง เราไม่ต้องไปใส่ เออไม่ต้องไปแซม เรารออัดทีเดียวเลยวันที่สิบห้ากันยา อืมผมรับประกันเลยแหละใครทำแบบนี้เนี่ย เอออย่างน้อยๆต้องเว้นเว้นช่วงปุ๋ยเนี่ยหนึ่งเดือนพี่น้อง ผมรับประกันเลย รวงตรงเม็ดดกแน่นอน อืม ใส่ให้ถูกช่วงเวลาพี่น้อง แล้วก็ใส่ให้ถูกปริมาณของมันพี่น้อง อืม เราก็สังเกตเอาเนาะว่าต้นข้าวเราเหลืองมากเหลืองน้อย อืม อุดมสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน อืม ส่วนข้าวมันเหลืองมากเราก็ใส่มากหน่อย ข้าวมันเหลืองน้อยเราก็ใส่น้อยหน่อย อืม ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องสูตรของผมนะ อืม ถ้าไม่เชื่อ ถ้าพี่น้องไม่เชื่อ พี่น้องลองเอาไปทำดูเลยนะ อืม ผมรับประกันเลยแหละ ถ้าเอาสูตรผม ทำอ่ะ อย่างว่าอย่างอย่างอย่างว่าเนาะปีนี้คือปุ๋ยมันแพงอ่ะพี่น้องเราจะไปเน้นสูตร แบบยังไงล่ะเน้นสูตรตามวิชาการเขามันก็โอ้โหปุ๋ยแพงอ่ะพี่น้อง เราต้องมาประยุกต์ใช้อันไหนที่ลดต้นทุนได้เราก็ลดนะเนาะเรามาหาช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเอาน่ะ เหมือนกันนะพี่น้องเปรียบเทียบก็อย่างสมมติอ่ะเราจะไปหว่านแหใช่ไหม เราจะไปหว่านแหไปถึงสระปุ๊บไปถึงเราก็หว่านเลยเหรอ แบบนั้นมันไม่ได้พี่น้อง คือไปปุ๊บเนี่ย เราต้องรอจังหวะดูปลาดูปลาก่อน อืม ดูปลาว่ามันผุดก่อนใช่ไหมพอมันผุดปุ๊บเราก็หว่านไปเลย เออ แบบนี้เปอร์เซ็นต์ได้สูง อืม อันนี้ก็เปรียบเทียบใส่ข้าวเหมือนกัน คือเราต้องรอช่วงเวลารอจังหวะพี่น้อง อืม เพราะว่าไอ้ข้าวมะลิมันเป็นข้าวไวแสง เราต้องรอจังหวะเนาะ เออ รอจังหวะดีๆก็ประมาณประมาณกลางเดือนกันยานี่พี่น้อง อืม วันที่สิบห้าเนี่ย อัดเลย วันที่สิบห้าถึงยี่สิบ เออ สิบห้าถึงยี่สิบกันยานี่แหละ แต่ผมส่วนมากผมจะใส่วันที่สิบสี่สิบห้ากันยาประมาณเนี้ย อืม ผมรับประกันเลยแหละพี่น้อง รวงตรง ไม่เชื่อก็ลองทำดูเลยพี่น้อง อืม โอเคพี่น้อง ยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจอะเนาะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำบายดี